ใหญ่
ทุเรียนเบตง
ครับมูซังคิง
มูซานคิง
ครับ
นะครับประกบกันแล้วเป็นดาว กิโลละห้าร้อยครับนี่ โอ้โหเป็นรูปดาวนะครับ ยอด
น่าเชื่อนะครับ
นะครับ ได้ครับ เหลืองอร่าม หอมอร่อย นะครับ มดมาแล้วครับหวานจัด มูซานคิง ทุเรียนเบตงครับผม จะออกนิ่มๆหน่อยนะครับมูซานคิงนี่จะนิ่มหอมหวาน เหลืองอร่ามนะครับ นิ่มมากเลยครับ ทาง คนจีนฝั่งมาเลก็ชอบทานครับปกติก็จะข้ามมาซื้อกันนะครับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่อยู่ในเบตงครับ มูซานคิง ดูนะครับก็จะเป็นภูไม่ใหญ่มากเล็กๆพอกำลังทานนะครับ นี่ครับโอ้โหภูนี้สวยมากนะครับมูซานคิง สุดยอดจริง ครับขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันหกโมง